ผมเทเลยนู้มา
พี่บรรยงได้นำตัวหนอนไม้ไผ่มัดติดกับก้านไม้ มอบให้คนละอัน เพื่อให้ทุกคนได้ลองนำไปตกปลา และแล้วเพียงไม่กี่อึดใจ เราก็ได้เห็นว่าปลาเริ่มกินเบ็ดแล้ว
ผมเทเลยนู้มา คอยโน่นเนี่ย โอ้โน่นจะปนหน่อย